คณะอำเภอนะคะก็จะอยู่ตรงด้านหน้านี้นะคะแล้วก็ในส่วนของท่านกำนันนะคะก็จะเป็นคนถวายสังฆทานให้กับท่านเจ้าคณะตำบลนะคะแล้วก็ในส่วนของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่13เองให้เป็นผู้ที่ถวายสังฆทานให้กับ พระอธิการยัดอาภาธโรนะคะตามนี้ยังไงเดี๋ยวชี้แจงรอบหนึ่งนะคะในส่วนนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนาะจะเป็นเจ้าคณะอำเภอที่ปรึกษาถัดไปก็เป็นเจ้าคณะตำบลนะคะ แถวที่หนึ่งยังขาดสุภาพสตรีหรือไม่สุภาพสตรีหนึ่งนะคะ เข้าใจตามนี้นะคะจะได้ดูสวยงามนะคะค่ะ
สมจิตอยู่ทางนี้
อ๋อชื่อเหมือน
ครับก่อนที่จะถึงกำหนดการตาม
นักเรียงเลยเนาะ <laughs> สมจิต เหมือนนักร้อง
เวลานะครับ ก็ขอเรียนชี้แจงไปยังผู้พี่น้องที่เดินทางมาแล้ว
จะพามาโชว์หน่อยมีอะไรบ้างวันนี้
สัมภาษณ์หน่อยมีอะไรบ้างครับ
เราจะมีจุดรับบริจาคนะครับ
วันนี้
ด้านหน้ากองอำนวยการทางเข้านะครับ
น้ำขนม
ช่องแปดช่องแปด
อยู่ทาง ศาลาฝั่ง
เอามา โรงทานคือหากันมาเต็มเลยนะครับ
ขวามือของท่านที่เดินเข้ามานะครับ
คุณผู้ชมนะครับ ชื่อโรงทานอะไรเอ่ย คุณ
แล้วสำหรับท่านที่
อุชัยเนาะครับ
นำ ภัตตาหารมาถวายแด่พระสงฆ์ก็
อุทัยนะครับ สาธุสาธุนี่ก็มาโรงทานนะครับเยอะเลย
จุดโรงอาหารอยู่ด้าน
เอามาดูทางนี้กันเยอะ
หลังประรำพิธีแห่งนี้นะครับศาลาบันเทิงแห่งนี้
เจ้าของมาอยู่มีแต่ข้าวสาร
อยู่จ้าไปแต่งตัว
ก็ขอนำเรียนพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
โรงทานอะไรเอ่ย
ข้าวสารขนมค่
สำหรับ
ข้าวสารขนม
ะ จ้าน้ำดีดู
จุดโรงทานของเราก็จะมีอยู่ที่ศาลา
น้ำดีโดนะครับ ชื่อโรงทานชื่อคุณ
สมเด็จ
หน้า
สมเด็จนะครับคุณสมเด็จ
กับพระครูค่ะ
เมรุนะครับ แล้วก็ศาลา
บ้านอะไรนะคุณสมเด็จอยู่บ้าน
พักสงฆ์นะครับ
อยู่โคกสง่าจ้า
จะมี
นะโคกสง่าเนาะ
จุดให้บริการโรงทาน
จ้าตะน้อมตะน้อม
อ๋อโคกสง่าอันนี้ข้าวสารอีกแล้วโอ้
สำหรับโรงทานในวันนี้เราจะให้บริการ
สวัสดีครับ
ตอนหลังจากที่เสร็จ
โอ้นี่
พิธีแล้วนะครับ เพราะว่า
มีทั้งข้าวสารมีอะไรเนาะ
จะได้ให้ประชาชนเข้าร่วมพิธีด้วย
เต็มไปหมดเลยครับนี่โอ้ของแจกเยอะเลย
อาการอันสำรวมนะครับ
ใครที่ยังไม่มารีบมาทันนะครับอยู่ที่วัดประชาพัฒนารามนะครับโรงทานเยอะ
สำหรับวันนี้ ผมขอชี้แจงกำหนดการคร่าวๆก่อนนะครับ
ข้าวสารเยอะนะครับนี่ โอ้โห ชื่อ
ช่วงเช้าเราจะมีท่านปลัดอาวุโสนะครับ
คุณพ่ออะไรคุณพ่อ บร
มาให้เกียรติเป็นประธาน
รจงมาลัยครับ ขอบคุณมากครับผม คุณพ่อบันนะ อันนี้แกโอ้โรงทานเยอะมากเลยครับวันนี้สวัสดีครับ
พระครูนายวชิระชัยเพชรปลัดอาวุโสอำเภอสังขะนะครับ
วันนี้มีขนมมาแจก โรงทานเนาะ
ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่าย
จากเยอะเลยนะครับ ชื่อคุณแม่อะไรครับนี่คุณพี่
คฤหัสถ์นะครับสำหรับประธานฝ่ายสงฆ์วันนี้เราได้รั่บ
คุณแม สุ
เกียรติจาก
คนนะครับ
พระครูพิทักษ์สังฆกิจ
ครับผมโอ้
เจ้าคณะอำเภอสังขะนะครับ
คุณแม่ทุกคน นะครับอาจจะภาพโรงทานอีกแล้วนะครับ
ก็ ลืมไปว่าต้อง
ดีใจเนาะครึ้มฝนเนาะ
ลงท้ายด้วยด็อกเตอร์
ดีโดแล้วก็นม
นะครับ
นมเยอะนะครับ
ท่านได้ให้เกียรติมาเป็น
จะภาพคนเดียวป่ะนี่
ประธานฝ่ายสงฆ์สำหรับวันนี้นะครับ
คนเดียวเลย อ๋อ โอ้ดีใจได้บุญเยอะๆเด้อสาธุสาธุจ้าขอให้รวยๆจ้า
สำหรับวันนี้เรามีการ
สาธุ จ้าจ้าสาธุเดี๋ยวเดินไปดู
ฉลองตราตั้งนะครับพระ อธิการ
ด้านนู้นนิดนึงนะครับ
ยักษ์ อา
ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ
ข้าวสาร
วุ้นทำเองค่ะ
พระสงฆ์ก็จะสวดชยันโต
ไหน
นี่ก็ของลูกสาวค่ะ
จนจบ
โอแจกชื่ออะไรเอ่ยเนี่ย
พระอธิการยักษ์
แก้วมณีเจียจันทร์ค่ะ
อาภาธโรรองเจ้าคณะตำบลตาตุ่ม
โอ้โห บ้านอะไรเนี่ยบ้าน
โคกสง่าค่ะ
เทศรักษา
โคกสง่าทรงเต้นเลยนะโคกสง่าอ๋อ
สักการะ
จ้า
เจ้าคณะอำเภอสังขะ
อ่ะ
และสักการะรองเจ้าคณะอำเภอสังขะ
ดีทุกคนทุกท่านด้วยครับ มาเด้อยังไม่แจกนะครับใครมายังทันอยู่นะครับ
นายวชิระชั
สวดก่อนค่ะ
พระสวดก็แจก
ยเพชรปลัดอาวุโสอำเภอสังขะ
รับรอง เยอะนะครับ นี่ครับ FC ทุกคนทุกท่านเด้อนี่มีทั้งปลาทู
นายเงินเอกลาภนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาตุง
โรงทานเที่ยวนี้มีเยอะมากข้าวสารปลาทูมีทุกอย่างเลยครับ
นายบุญเสหลักแหลมกำนันตำบลตาตุง
เดินดูว่ามีอะไรบ้าง
นายประหยัดจิรันรองนายก
เพลินมีกะละมังทั้ง
คนที่หนึ่ง นายจตุรมงคลทองแม้นรองนายกคนที่สองทั้งห้าท่านก็จะ
สวัสดีครับอ๋อ โอ้ โรงทานอะไรบ้างครับเนี่ย
กราบสักการะ
มีขนม
พระอธิการยักษ์อาภาธโร
โอ้ มีทั้งขนมอันนี้ข้าวกล่องบ่เนี่ย
หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีถวายสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์
ผัดหมี่ ทำเองบ่ โอ้ ปกติเปิดร้านอยู่ไหม
โดย
ไม่ได้เปิดค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ของเราได้จัด
โอ้ตั้งใจทำบุญโดยเฉพาะเลย
กรีดยางค่ะกรีด
เตรียมแถว
ชื่อ
ยางค่ะ
แรกจะ
โอ้พี่อย่างชื่ออะไรเอ่ยร้าน
เป็น
โรงทานอะไรนะ
สมาชิกสภาและก็ผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็น
อ๋อของหนูแม่น้อยน้องนโมค่ะ
แม่น้อยน้องนาโม
ผู้หญิงนะครับ เพราะว่าจะอยู่ด้านล่าง
โอ้โห
แล้วแถวที่สองก็จะเป็น
จะเอาให้คนแก่ก่อน
จ้าสาโอ้นี่ครับเยอะ
สมาชิกและก็ผู้นำหมู่บ้านที่เป็นผู้ชายนะครับ
นะครับ โอ้โหโรงทานเยอะมากเลยเนี่ยกำลังตั้งก็มีนะครับ
เพราะว่าจะได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อจะถวาย
เต็มเลยนะครับเนี่ย
สังฆทานและก็ถวาย
สวัสดีจ้า วันนี้ได้อะไรไปทำโรงทานนะ
จตุปัจจัยให้แด่ท่านพระสงฆ์นะครับ
ไหน
เขาของให้ค่ะ
โอ้ไหนมาโชว์หน่อยสิ แบบไหนเอ่ย
หลังจากถวาย
นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะ
ซองและจตุปัจจัยเสร็จพระสงฆ์พระครูพิทักษ์สังฆกิจด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอสังขะ
อีสานนิวนะครับ
ประธาน
ถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้
ฝ่ายสงฆ์ ท่านก็จะแสดงสัมโม
ขุมทรัพย์พญานาคกับอีสานนิวนะครับอ่ะ
ทนียกถา
โอ้นี่เลยบ่ โอ้นะครับอ๋อนะครับอ่ะ
จบ
มีโรงทาน
การแสดงสัมโมทนียกถา
ชื่อโรงทานอะไรเอ่ย
ตัวแทน
โอ้ท่านนี้นำปันสวัสดีครับ
ประชาชนก็จะ ถวายภัตตาหารแด่
สวัสดีครับผมอันนี้
พระสงฆ์ พระสงฆ์ก็จะ
มีอะไรมาเป็นโรงทานครับนี่
ให้พรนะครับ
อ๋อเดี๋ยวดูหน่อยโอ้ อันนี้ทำเองเลยบ่นี่
จะทำเอง
แจกเองนะครับมีขนมมีโอ้มีทุกอย่างตัวนี้ ใครมา
ตามด้วย
มาแจกมาแจกโรงทานโดยเฉพาะ
ผู้นำและก็พี่น้องประชาชน
จ้าจ้า
โอ้อิ่มบุญเยอะๆได้บุญเยอะนะครับวันนี้
ผูกแขน พระอธิการ
จ้าจ้าขอบคุณ
ยะตา
สาธุสาธุขอให้รวยๆนะ
ค่ะ
ชโร
จ๊ะ
เน่เน่ลง
เป็นท่าน
สวัสดีครับ
ผูกแขนเสร็จ
สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยนะโอ้ทำเองมั้นี่
ได้ ร่วมบริจาคนะครับเพื่อที่จะ
เอ๋กิจ้างมัว
ทางมัวโอ้
ทำบุญโรงทานของตำบลกระทงของเรานะครับตามปกติแล้วเราจะจัดในวัน
อร่อยอร่อยนะนี่ น่าอร่อยขอให้รวยๆเด้อจ้า
อาทิตย์ทุกอาทิตย์นะครับมี
โอ้นี่เต็มกล่องไปหมดเลยเยอะ นะครับสาธุสาธุจ้า
วัดบ้านโคกสง่ามีพิธีสำคัญก็เลยเปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์
โอ้นี่โรงทานเต็มไปหมดสวัสดีครับ
สวัสดีจ้
ธรรมดา
วันนี้ได้อะไร
า
แล้วถ้าจะจัดวัน
เอ่ย
นี่ได้ขนมเทียน
อาทิตย์จะมี
ได้ข้าวสาร
ประชาชน มากมายหลายคนนะครับเพราะว่าเป็น
ได้ขนม นมของ
ขนม
วัน
เด็ก
โอ้ขนมเทียนนี่ทำเอง
เรียนของนักเรียนด้วย
ๆทำเองจ้า
ใส่มะพร้าวอร่อยเนาะ
ปกครองก็จะพานักเรียนมาร่วมทำบุญ
โอ้ไส้มะพร้าว ให้คุณนักข่าว
คนก็
จ้าจ้าโอ้สาธุขนมเทียนโอ้
อ่าจ้า
วันนี้ก็
<laughs>
ได้ก่อนเพื่อนแล้วเนี่ยจ้าสาธุสาธุ
จ้าสาธุ
ถึงแม้ว่าบรรยากาศจะ
จ้า
ชื่อโรงทานอะไรนะ
ฝนจะตกปรอยๆแต่เราก็มีใจ
ครอบครัว
ครอบครัวของ
ทำบุญกุศลนะครับร่วมทำบุญบริจาคได้นะครับที่
บัวน้อยตระกูลสมจ้า
บัวน้อยตระกูลสม
ด้านหน้ากองอำนวยการ
จ้า
โอ้นี่
ทางเข้า ด้านข
เยอะนะ
น้องกับบัวลอยตระกูลสมน้องสาว
วามือของท่านที่เดินเข้ามานะครับแล้วก็
จ้าโอ้สาธุคอยรวยๆเด้อจ้า
ท่านที่นำภัตตาหารมาแล้วก็
นี่ยังไม่แจงนะครับ ยังมาทันเลย
ค่ะ
สามารถที่จะ
นะครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้
มาเตรียมภัตตาหารไว้ที่จุดรวมด้าน
แจงน่าจะลังพระ สวดเสร็จเนาะ
หลัง
จ้า
มาทันครับมาทันนะครับ
ศาลาด้วยนี้นะครับก็มาเรียนเชิญ
สดๆดูทางเพจห้อง
จ้า
ผู้มีจิตทำกุศลทุกท่านนะครับ
อีสานนิวนะครับทางอีสานนิวนะครับห้องข่าวอีสานของเรานะครับ
สาร
สาธุคอยรวยๆเด้อจ้ะข้าวสารก็มีอ๋อ
จ้าสาธุสาธุจ้า
ใครไม่มีข้าวสาร กินก็มาเอาที่นี่เด้อรู้สึกว่าหลายที่มากข้าวสารนะครับ เราไปดูเรื่อยๆสวัสดีครับนี่อย่างน้อยนี่นะแซ่บ
แซ่บเด้อ ของหวานบวชชีบวชชี
สำหรับวันนี้เราก็โชคดีครับที่ได้มีการจัดงาน
ๆของหวานไปบวชชีนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะเลื่อนตำแหน่งไปบวชพระแล้วครับนี่
จ้า
ข้าวสารอะไรนะ
บวชชีค่ะ
กล้วยบวชชีอ๋อ
ค่ะกล้วยบวชช
ฉลองการตั้งให้กับ
ตอนีนี้ กล้วยบวชชี
อธิการวัด
ค่ะ
นะครับแจกโรงทานนะครับ
อาภาชโรของเรานะครับซึ่ง
พอได้อิ่มเนาะ
ค่ะ
ครับ
ที่
มาได้นะครับ
ไม่รู้จักนะครับก็ วัดบ้านกระทงของเราก็อยู่ที่
สาธุ
วัดนราธิวาสราช
โอ้กาแฟ
นะครับตอนนี้ท่านเป็น
ไม่มี โอ้นี่โรงทานกาแฟไม่มีมือนั่นเลย
ครูมงคลธีรวงศ์
โอ้ครับ
แล้วเราก็
สาธุเดี๋ยวครับด้านนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตตัดภาพไปทาง
เข้าแล้ว ภายใน
นี้อีกนะครับ FC นะครับเยอะโรงทานเยอะไม่หมดนะครับเดินเล่น
มา
กับพี่น้อง
เป็น
สวัสดีครับ จูกะอ่ะ โอ้ได้อะไรบ้างวันนี้โรงทาน
มีไอติมกับขนม
มีไอติมกับขนม
ค่ะ
โรงทานของคุณ ปริชาติอ่ะ โอ้ได้ ขนมปังเลยครับมีกินกาแฟอร่อยๆนะครับ ไอติมด้วยอ๋อไอติมอ๋อ <laughs> จ้าโอ้สาธุไฟรวยๆเด้อจ้า จ้าจ้าเออสาธุสาธุ FC นะครับนี่
อดได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โดนัทมินิจิ๋วค่ะ
ยิ้มเย็บ อะไรนะ
เป็นโดนัทมินิค่ะ
อ๋อวันนี้ได้เต็ม ตะกร้ากะละมังเลยนะครับ
แล้วก็ข้าวสาร
ข้าวสารด้วย
ค่ะ
ที่เห็นในข้าวสารเนี่ยถ้า อะไรครับเนี่ย
ผลไม้
เสน่ห์
เสน่ห์
นิยม
โอ้
ถ้ากินตอนนี้เสน่ห์100 เท่า
กินบ่ จะกินแล้วไปเลยบ่
ติดเลยบ่
ครับ ครับอ่ะ อันนี้คือมีข้าวสารตั้งแต่เดินมาเห็นข้าวสารเยอะมากใครไม่มีข้าวสารนะครับมาเอาที่นี่เลย
ค่ะค่ะมาเอาเลยค่ะ
น่าจะได้หลายกิโลนะครับเนาะ
ทำบุญด้วยข้าวสารจะได้ข้าวเยอะปีนี้อุดมสุข
อุดมสมบูรณ์คือไม่อดไม่อยาก
อันนี้โดนัทอร่อยมากเลยค่ะใครสนใจสั่งได้นะคะ
ถ้าบอกว่าทำบุญด้วยข้าวสารนะครับไปไหนไม่มีคำว่าอดยาก
ไม่มีคำว่าอดอยาก
นะครับโอ้
มีแต่ได้กับได้
มีแต่ได้กับได้
เขาจะเข้ามาเหมือนเม็ดข้าวสารนี่แหละค่ะ
ไหน นะครับขอให้รวยๆเด้อจ้า สาธุสาธุจ้า นี่โอ้มีลังเต็มเลย เราไปดูกันครับ มีเยอะนะครับ สวัสดีครับไหนโรงทาน โอ้
ค่ะทำวุ้นค่ะ
จ้าโรงทานอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรบ้างวันนี้
มีวุ้นค่ะ มีข้าวสาร
มีวุ้นมีข้าวสารอีกนะครับข้าวสารเนี่ย
วุ้นแฟนซีขนมถ้วยฟู
อ๋อ เยอะนะครับโรงทานเยอะมากขอให้รวยๆชื่อโรงทานคุณ
ทางนี้ค่ะ
ไหน ฟังนี่บน
ค่ะ
โอ้ชื่อเยอะมากเลยเรียงกันเต็มนะครับโรงทานยังลงไม่หมดเนาะนี่ ยังไม่มาอีกเยอะนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นน้ำหวานค่ะ
วันนี้ทำโรงทานน้ำหวานนะครับ
น้ำกระเจี๊ยบ น้ำใบเตย โอวัลติน
ใครที่ยังไม่เป็นเบาหวานก็มาเอาได้นะครับ เบาหวานนะเอ้ย
เพิ่มความหวานค่ะ
เพิ่มความหวานได้นะครับ นี่โอ้โหเนี่ยเพิ่มความหวานได้ คุณชัยศักดิ์ใช่ไหม อ๋อ คุณชัยศักดิ์นะครับ FC คนเลย
กันค่ะสองคน
โอ้พี่น้องกันอ๋อ
ทางนี้
อ๋อ
ด้วยกันค่ะ
โอ้โห ค่ากันโรงทานเยอะมาก
มันมีช้อนอะไร
นะครับโอ้โรงทาน ของหวานนะครับ FC ทุกคนเลย <laughs> โอ้โห นายโรงทานสวัสดีครับ โอ้ สวัสดีจ้าสวัสดีคุณผู้ชมหน่อย อันนี้เอาไปถวายพระใช่ไหมก่อนโอ้สาธุนี่ก็นอกจากแจกแล้วยังไปถวายพระอีกเนาะ โอ้ รูปหล่อสวัสดีครับ สวัสดีหน่อยโอ้
เอาดูโลโลเจ้าทายอยู่ค่ะ
<laughs> ดาราเรา
สวัสดีจ้านะ
สวัสดีคุณผู้ชมเนาะชมอยู่นั่นนี่ นี่นี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คืออยู่
นี่โรงทานครับนี่โรงทาน
โรงทานเยอะมากเลย อันนี้โรงทานพี่น้องครับ อ่ะลูกกาสวัสดีหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
เจไก่นะครับ
วันนี้มาแจกโรงทานค่ะ
ได้อะไรบ้างนี่
มีนมมีข้าวสารมีขนม
ไม่ต้องไปซื้อข้าวสารนะครับมาเอาได้เลยเด้อในข้าวสารรู้สึกว่าเยอะมาก เดินเดินเก็บน่าจะได้ครึ่งกระสอบนะครับข้าวสารนะครับ เนี่ยเฉพาะ ทางครอบครัวของอันนี้ก็ นายบุญนะครับวรพันธ์นี่ชื่อใครเนาะนี่ คุณ วรพันธ์ซีดีครับแล้วก็นายบันนะครับ บุญสรีดีนะครับ สายบุญตัวนี้คือช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็คงเยอะนะครับข้าวสารนะครับ
อันนี้มาหยุดนมเปรี้ยวไปลงปีกลองไหม
อืม
เราเอาไปสองเราไม่ได้เอาหนึ่ง
ขอบคุณสายบุญช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ซื้อ นมนะครับถวายพระแล้วก็ แจกทานนะครับ ก็มี เจอ้อยด้วยนะครับ แล้วก็ เจจันเพนด้วยนะครับนะสาธุสาธุดู สายบุญช่องขุมทรัพย์พญานาค เต็มนะครับวันนี้เต็ม คันรถมาเลยนะครับสาธุสาธุ
ตอนนี้ท่านกำลังเป็นราชการ
เดี๋ยวขออนุญาต วิธีการไลฟ์สดเดี๋ยวไปถ่ายทำอยู่ที่ศาลาก่อนนะครับ FC นะครับ สาธุสาธุ ขอบคุณครับ คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับโรงทานทุกโรงทานนะครับ ขอให้มีความสุขเยอะๆนะครับต้องขอบคุณเจ้าภาพโรงทานด้วยเจ้าภาพ ขอบคุณเจ้าภาพ โคกสง่า ตะเตรวนะครับแล้วก็ทับดัดโคกหอมนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นเจ้าภาพโรงทานที่เป็นเจ้าภาพมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ FC ที่รับชมด้วยทุกคนทุกท่านขอให้รวยด้วยกันนะครับ วันนี้ได้เดินทางมาร่วมบุญนะครับที่ วัดประชาพัฒนาราม สาธุสาธุต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ FC ทุกคนทุกท่านขอให้รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับขอบคุณทุก เจ้าภาพขอบคุณทุกคนทุก ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ผู้ช่วยทุกหมู่บ้านนะครับของตำบลตาตุ่ม กำนัน
ขอเรียนเชิญเข้ามา
ตำบลตาตุมและก็นายกตำบลตาตุม
ด้านในนะครับ เพราะ
ด้วยนะครับที่จัดให้มีงานดีๆอย่างนี้นะครับมีงานดีๆมีงานทำบุญร่วมมิตรจัดให้ชาวบ้านมีการทำบุญ
เราจะได้ ซักซ้อมทำความเข้าใจทั้ง พิธี ทางฆราวาสและก็พิธีสงฆ์ด้วยนะครับ
ทุกอาทิตย์นะครับ
เพราะว่า
แต่วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับเนื่องจากวัน
แต่ละท่านก็
ตรงกับวัน
ไม่ทราบว่าเดินทางมาถึงแล้วหรือยังนะครับ
ฉลอง เป็นวันประชุมคณะสงฆ์ด้วยนะครับก็เลยต้องเลื่อนวันเป็นวันไม่ใช่วันอาทิตย์นะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับเป็น ทำบุญร่วมมิตรแทนเป็นวันศุกร์นะครับ โอเคครับ FC นะครับขอลำลากันไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ไปกินนะ
ค่ะขอขอให้ความพร้อมเพรียงนะคะ
นั่นเลย สอบ
ตอนนี้ก็จะได้ ประธานกำหนดการโรงเรียนประจำจังหวัดก็ เพียง9 โมง29 นาทีนะครับแต่ว่าเนื่องจากมีปัจจัยหลายอย่างทั้งคนที่มาร่วม งานนะครับยัง เดินทางมาไม่ถึงนะครับก็รอให้ นะครับแล้วก็ ทุกคนก็ได้เข้ามาประชาชนก็จะได้มา
ค่ะ พี่ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะคะเชิญนิดนึงค่ะเดี๋ยวเราเช็คความพร้อมเรื่องของที่มาถวายนะคะก็ถวายปัจจัยนะคะเพราะว่าปัญหาของเราคือ พระคุณเจ้ามีสองแถวไม่มาในด้านล่างนะคะมันจะต้องแทรกเข้าไปนะคะ ค่ะ ทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะคะ เป็นคนครั้งยังไม่รู้นะคะ ถวายสังฆทานและปัจจัยนะคะ แถวที่หนึ่งอยู่ข้างล่างนะคะอยู่ข้างล่างเนี่ยถวายสังฆทานนะคะจะประกอบด้วยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ก็จะเป็นผู้หญิงมาหรือยังคะ มาเพราะว่า ต้องการความชัวร์ตรงนี้นะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8มาแล้วนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่11นะคะพี่อุตสานะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่15ท่านผู้ใหญ่ปิดมาแล้วนะคะ แล้วก็ท่านสบตนะคะสบตหมู่2มาแล้วนะคะสบตหมู่4พี่สุวรรณีเขตของยังไม่เห็นผู้บุตรเช็คให้หน่อยนะคะว่ายังไม่มานะคะ เมื่อกี้ผู้ใหญ่หมู่2ยังไม่มานะคะ ผู้ใหญ่หมู่สบตหมู่6มาแล้วนะคะสบต หมู่ที่15มาแล้วเนาะนะคะก็จะเป็นท่านผอ.บัวย้อยกันนิดา โอเคมาแล้วผอ.บัวย้อยเห็นมาแล้วนะคะเราต้องการที่จะเช็คแขกผู้มีเกียรติให้ได้ถวายสังฆทานและปัจจัยครบทุกท่านนะคะ ทีนี้ ก็จะขาดในส่วนของผู้หญิงที่จะอยู่ด้านล่างนะคะขอใส่ชื่อของ ประชาชนที่ประสงค์จะถวาย
จ้ะ
อันนี้เป็นปัจจัยนะไม่ใช่สังฆทานก็จำไม่ได้ มีผู้หญิง ค่ะ
คุณผู้ชมนะครับพาคุณผู้ชมมาที่
ขอ อาจจะไม่เป็นทางการนิดนึงขอโทษด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยนะคะ
วัดประชาพัฒนารามนะครับ
ถวายสังฆทานเนี่ยทาง ให้ท่านประธาน ฝ่าย ฆราวาสนะคะเป็นผู้ที่ถวายสังฆทานให้กับท่านเจ้าคณะอำเภอนะคะแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยถวายสังฆทานให้กับ